สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่เข้าไปสั่งซื้อไฟเบอร์ในแอปของดอปลิทบ้างหรือยังคะ นั่นแน่ถ้ายังไม่ได้ซื้อนะคะ ก่อนอื่นต้องเข้าไปติดตั้งแอปก่อนนะคะอันนี้เข้าไปติดตั้งฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย เข้าไปติดตั้งใน Play Store ได้เลยนะคะ ไฟเบอร์กับจะเป็นกรองแบบนี้นะคะกรองสีเขียวนะกรองเขาจะแข็งแรงมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ ไอ้นี่ไฟเบอร์นี่ทำหน้าที่อะไรน้อง ไฟเบอร์นี่ทำอะไร ไฟเบอร์
ไปกินล้างลำไส้
คนที่ตัวมิ้นขี้มิ้น <laughs> ล้างลำไส้ก็ชงตอนไหนน้องชงตอนไหน
ส่วนกลางคืน
ชงกลางคืนแล้วก็ชงกี่ซองน้องแน่พี่ก็เลยแล้วชง
ส่งสองเดียว
ซองเดียวแกให้พี่ก็เลยเลย แล้วก็ใส่แล้วก็น้ำ1 ขวดนี้นะคะ นี่ค่ะ เต้หอมไหมน้องกินหอมไหม
กินเนาะ หอมหอม
ไหนเลยดิดมให้พี่ก็เลยดิน้องดมดิ หอมไหมหอมอะไรน้องหอมอะไร
หอมสับปะรดกับแอปเปิ้ล
อ๋อหอมสับปะรดกับแอปเปิ้ลไอ้นี่ใครที่ยังไม่ได้ลองก็เข้าไปลองได้เลยนะคะ ตอนนี้ยังมีลุ้นนะคะว่า คนที่ซื้อไฟเบอร์ตัวนี้ แกะออกมาถ้าเจอ9 ซองก็รับไปเลยค่ะ 5,000 บาทเลยนะคะ เห็นไหมคะหอมไหมครับหอมไหม
หอมจัง หอม
กลิ่นหอมมากเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะอันนี้จะเป็นสีเขียวไม่มิ้นเขียวนะคะ1 ซองก็ตับกับฟัก1 กิโลเลยค่ะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ไอ้นี่ของดีเลยนะคะเข้าไปซื้อได้ในแอปของดอปลิทเลยนะคะ ติดตั้งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับใครที่อยากทำธุรกิจนะคะ ก็เราก็ซื้อสินค้าในระบบอะไรก็ได้ที่เรามีสุขภาพ เกี่ยวกับพวกผิวพวกอยากลดหุ่น แล้วก็พวกสายตานะคะ สินค้าสุขภาพทุกอย่างเลยนะคะ แค่1 ชิ้นเท่านั้นค่ะ สั่งซื้อในระบบแล้วเราก็จะได้ ID ไปสร้างธุรกิจจากศูนย์ไปสู่เงินล้านเลยนะคะทุกคน นี่หอมไหมน้อง แน่คำ หอมได้อะไรกินนะ ลองชิมไหม
จิ้ม
ชิมได้ให้พี่ก็เลยกันลองชิมได้เห็นไหม กินดีๆรสชาติเป็นไงน้อง
รสชาติ
รสชาติเป็นไง เปรี้ยวๆนิดๆอร่อยนะคะอันนี้จะไม่มิ้นเปรี้ยวเลยค่ะทุกคนเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ไปสั่งซื้อก็อย่าลืมนะคะต้องถ่ายอัดคลิปด้วยถ้าใครที่ซื้อ จะเป็นโปรเลยจะเป็น1 กล่อง2 กล่อง3 กล่องแล้วแต่นะคะ จะคิดต่อกล่องเลย 5,000 บาทนะคะเจอ9 ซองในนี้ 5,000 ไม่แน่น้องๆพี่ๆอาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะคะ ที่จะได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะเห็นไหมให้ทุกอย่างเลยค่ะ ที่นี่คือสังคมการแบ่งปันจริงๆนะคะ ธุรกิจของดอปลิทนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่เข้าใจหรือว่าอยาก ตรงไหนก็ถามพี่จิรามาได้